Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่กับ ID ซีรีส์มุ่งสู่ตำนานนะครับผมหรือว่าเติมเท่าไหร่ไปสู่ฝันนะครับตอนนี้เรามาตามหากบนะครับผมซึ่ง PVP ของผมทุยซึ่ง PVP ของผมตอนนี้มันลื่นไหลแล้วนะครับผมทีมที่เล่นก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ผมขัดใจอยู่อย่างหนึ่งระหว่างบาวร็อกนะฮะ บาวร็อกกับเอเลนเนี่ยผมจะทำตัวไหนดีครับบาวร็อกกับเอเลนนะครับซึ่งเกียร์นี่มันได้หมดแล้วนะครับผมเว้นแต่บาวร็อกในเกียร์มันยังไม่มีอัปเกรดธาตุนะครับ แล้วก็ วันนี้ครับผมจะมาสุ่มกบครับก็เลยมาถาม FC ท่านผู้ชมนะครับผมว่าควรจะทำตัวไหนต่อดีนะครับผมตอนนี้มีกบ9ดาวอยู่1ตัวแล้วนะครับผมกบ9ดาวผมมีอยู่1ตัวเดี๋ยวไปดูก่อน1ตัวจริงเปล่าเนี่ยมานี่ปั๊บนี่กบ9ดาว กบ9ดาวมีสายว่องไว1ตัวครับแล้วมีรูบี้อยู่ 4,100 ฮะผมจำเป็นจะต้องอัปเกรดทีมนะครับผมโดยการทำตัว9ดาวแม็กเพิ่มมาอีก1ตัวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าจะเป็นบาวร็อกหรือจะเป็นเอเลนดีนะครับผมแต่มันก็เป็นตัวที่ทำย้อนหลังซึ่งมันเป็นตัวเก่าแล้วนะครับผมหรือผมจะเปิดแล้วมาทำตัว อายิโนโมโตะดีนะครับไม่ใช่ตัวยามาโตะนะครับเดี๋ยวเราไปลองเปิดกบกันก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมเติมมาอีก 6,000 บาทนะครับผมได้ 4,179 รูบี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยครับผมโดยการที่เราจะไปสุ่มกบนะครับผมท่านผู้ชมโอเคครับไปเลยครับมาขอกบ3ตัวแล้วหยุดเลยได้ไหมกบ9ดาว3ตัวครับท่านผู้ชมมาไปมาเปิดเปิดเปิด เปิด ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย hyper hyper 3ตัวกูจะดีใจเพื่ออะไร <laughs> hyper 3ตัวเดือนหน้าเป็นแสงมืดเลยครับผมทุกคน เดือนหน้าเป็นแสงมืดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องได้เหมือนกันนะฮะเปิด เปิด เปิด ถามก่อน9ดาวอยู่ไหน 4,000 รูบี้เราจะได้สักตัวไหมเธอโอ้โหทุกคนถ้าเกิด 4,000 รูบี้ได้3ตัวนะก็ถือว่าสุดยอดมหาสุดยอดแล้วนะครับผมจัดไปเปิด เปิด9ดาวมา ไม่ออกครับโอ้โหตายแล้วตายแล้วอย่างนี้ทำยังไงกันดีครับเนี่ยเปิด เปิด เปิดโอ้โห เรียบร้อยฮะโอ้โหไปกันต่อเลยท่านผู้ชมจังหวะนี้มา กบ9ดาวต้องเป็นของเรานะฮะกบ9ดาวต้องเป็นของเรา ชิปเป้งแล้วครับผมโอ้โหไม่ออกเลยฮะมาไปกันต่อครับ 3,100 รูบี้อยู่ข้างหน้าเราแล้วเราจะได้หรือเปล่า เปิด โอ้โห ทำไมมันออกยากจังวะ แต่ก่อนผมเปิดมันไม่ออกยากขนาดนี้นะกบ9ดาวอ่ะเปิดปุ๊บออกปั๊บเลยนะไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้เปิดปุ๊บมันออกปั๊บเลยนะกบ9ดาวดูดิเฮ้ยผมต้องพักหรือเปล่าเนี่ย มาไปกันต่อครับผมทุกคน3ตัวมันต้องมาสิ3ตัวต้องมาสิเปิด เปิด เปิดโอ้ เฮ้ยเกลือสุดๆเกลือสุดๆเกลือสุดๆไปต่อเปิด เปิด เปิดโอ้โหถ้าผมเปิดอีกหนึ่งทีนะมันไม่ออกนะผมจะหยุดเปิดแล้วผมจะไป PVP แทนนะครับผมทุกคนไปจัดไปจัดไปเปิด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 ออกออกออกโอ้โหไม่ออกคือหยุดครับไม่ออกคือหยุดครับบอกแค่นี้เดี๋ยวเราไป PVP กันต่อเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเรามาอยู่กับหน้า PVP แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองตี PVP สัก 2-3 เกมนะครับผมแล้วกลับไปเปิดกบต่อนะท่านผู้ชมมาดูซิว่าเราออกมาแล้วเข้าไปใหม่เนี่ยมันจะออกหรือเปล่ากบ9ดาวนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเลือกทีมตีสักนิดหนึ่งนะครับโอ้โหอันนี้พอได้อยู่ไปอยู่ที่ Master 2นะครับผม ID ชื่อว่า LY กายหงิดนะครับผมใครเจอก็แวะมาหวดได้นะผมไม่ว่าอะไรเลยนะครับผมแวะหวดได้เลยครับแค่เกมครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะครับผมมาจัดไปครับมาดูที่ว่าผมจะชนะทีมนี้หรือเปล่าครับผมลุยครับท่านผู้ชมกด auto คูณ2ไปเลยครับแพ้ก็ไม่เป็นไรนะฮะแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ auto คูณ2โอ้โหโดนเจมืดเสกว่ะท่านผู้ชมกดแช่ไปก่อนเลยอันดับแรกนะฮะโอ้ดูดิบาวล็อกผมมันฝืดๆอ่ะมันฝืดๆมันไม่ไหลลื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผมจะทำบาวล็อกดีไหมทุกคนบาวล็อกผมว่าก็ยังพอใช้ได้นะหรือว่าผมทำบาวล็อกเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดือนหน้ามันเป็นตัวที่แบบเป็นตัว damage แสงโหดๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมก็จะไม่เสียดายกบหรือครับเนี่ย จัดไปฮะลุยกันต่อก่อนนะครับผมอันดับแรกดูแต่ว่ามันก็ได้อยู่นะเล่น hyper max เนี่ยมันก็ได้อยู่นะสำหรับบาวร็อกของผมนะครับท่านผู้ชมดูดิโอ้โห จัดไปดูลื่นไหลจัดลื่นไหลจัดอีกไม่นานนะครับผมขึ้นตำนานแน่ๆซีรีส์นี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเรายืนตำนานได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปอีก ID หนึ่งนะครับ ID NFT ของเราจะจัดแบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับผมโปรดติดตามชมนะครับมาไปกันต่ออีกหนึ่งรอบทีมนี้คือผมว่าชนะนะผมว่าชนะผมคิดว่าผมชนะนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะหมกเม็ดหรือเปล่าผมไม่ได้ดูข้างในเกียร์นะเขาจะหมกเม็ดหรือเปล่าแต่ผมก็จัดก่อนเลยอันดับแรกครับผม จริงๆอยากทำอายิโนโมโตะมากเลยนะแต่ว่ามันไม่มีอุปกรณ์ที่เราจะต้องทำนะครับผมคืออุปกรณ์พวกหินพวกอะไรมันไม่ครบนะครับผมอัปเกรดไม่ได้นะอัปเกรดเดี๋ยวเฮ้ยทีมมันโหดจังวะเฮ้ยทีมมันโหดจังโอ้โหมียมทูตมีเจสซี่ก้ามีลูเดียสแล้วก็มีตัวไหนอีกมีตัวไอ้นี่ด้วยนะมีตัวพิชเชอร์ด้วยนะทีมเขาก็ไม่ธรรมดาเลยทุกคนมาจัดไปครับลื่นไหลดังสายน้ำลื่นไหลดังสายน้ำพัดไปพัดมาพัดกลับไม่โกงโอ้โหแค่นี้ผมก็ว่าผมขึ้นตำนานแล้วนะหรือว่าผมจะทำเอเลน9ดาว max ดีวะทุกคนผมว่ามันเป็น the best เลยนะสำหรับเอเลนนะ มาจัดไปครับผมซึ่งความสามารถผมว่ามันก็ยังใช้ได้นานอยู่นะสำหรับเอเลนนะยังไงเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดรับชมอยู่ตอนนี้นะครับผมยังไงฝากคอมเมนต์ดูนะครับผมฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับผมสำหรับเอเลนกับบาวล็อกนี่ผมจะทำตัวไหนดีนะหรือเดี๋ยวเฮ้ยเขามีตัวบินว่ะทุกคนโอ้พลาดแล้วเขามีตัวบินนะฮะเกมนี้มีตัวบินครับเราต้องใช้ไหวพริบในการเล่นซะหน่อยแบบรัวๆแบบเร็วๆครับเร็วๆจัดๆจริงๆครับผมจัดไปลุยลุยอย่าให้ถึงป้อมนะอย่าโอ้โหเขามีตัวไอเนี่ยบาวปากกระทงอ่ะบาวปากกระทงโอ้โหแต่แทงไม่อยู่หรอกเอาผมไม่อยู่บอกเลยเฮ้ยจะปักชุบปับโชว์โอ้โหไปแตกไปแตกไปดิแตกใครจะแตกกว่ากันแตกเร็วๆแตกเร็วๆแตกโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห ว้า แพ้แบบเสียดายมากไม่เป็นไรครับผลของการไม่ดูทีมก่อนตีครับจัดไปอันนี้ใครเนี่ยซามูเอลทีมโหดหรือเปล่าโอ้ทีมแบบนี้ถ้ามีดาบคิคุจูมันจิเราลีเลยนะเพราะว่าเรายังไม่ถึงขั้นนะเรายังไม่ถึงขั้นนะจัดไป BW ใครเนี่ยเดี๋ยวดูเฮ้ยเดี๋ยวเปิดไหมเปิดไหมเปิดไหมเราเปิดไหมเนี่ยเราเปิดโอ้โหทีมโหดจัดเลยทีมโหดจัดแล้วเปิดไหมเนี่ยเปิดโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย BW ด้วยไปดีกว่าว่ะไม่อยากเปิดกิวนี้ว่ะบอเติมสักบาทโอ้ยบอเสื้อดอกโอ้ยบอเสื้อดอกบอเติมจักบาทเนี่ยดู ผมบอเสื้อดอกผมตีเลยบอเติมจักบาทเนี่ยจัดไปมาลุยครับผมบอเติมจักบาทมาจัดไปฮะคนที่บอเติมจักบาทเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกครับจัดมาครับผมนี่มาลุยครับผมทุกคนลุย let's go ไหวชิวบอกโอ้โหบาวล็อกผมทำไมมันยืนนิ่งงั้นเฮ้ยบาวล็อกผมเป็นอะไรเนี่ยบาวล็อกผมไม่โยกหัวเฉยเมื่อกี้เห็นไหมทุกคนบาวล็อกผมมันไม่โยกหัวนะเอาโยกแล้วโยกแล้วมาโอ้โหช้าเกินจานไปลุยครับผม จัดไปแบบชิวๆแบบชิวๆชนะได้แบบชิวๆบักบอเติมจักบาทครับผมจัดไปครับนี่ปั๊มครับโอ้โหผมว่าเอเลนว่ะ ผมว่าเอเลนน่าทำ9ดาว max มากเลยตอนนี้ จัดไปปั๊มเข้าไปหนึ่งทีครับมาทำ9ดาวย้อนหลังแต่ก่อนอื่นในกบผมจะเปิดได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละเดี๋ยวเรากลับไปเปิดกบกันนะครับท่านผู้ชมโอเคมาไปลีลีลีตีตีตีโอ้โหแต่ยามาโตะก็น่าทำนะ เอาจริงแล้วยามาโตะก็น่าทำนะยังไงฝากเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์หน่อยนะครับทำตัวไหนดีคิดไม่ออกจริงๆครับผมมาจัดไปเรากลับไปเปิดกบกันนะครับท่านผู้ชมมาเรากลับไปเปิดกบกันฮะมาหวังว่ามันจะดวงดีสำหรับเรานะครับสำหรับกบนะฮะตอนนี้เราก็เหมือนเราจะขาดกบ9ดาวอยู่นะครับ3ตัวเท่านั้นเองไปลุย จัดไป จัดไปเปิด เปิด เปิดโอ้โห ถ้าเกิดอีก4ครั้งไม่ออกนะผมบอกแค่นี้แหละอีก4ครั้งไม่ออกนะผมหยุด ผมหยุด ผมหยุดโอ้โหเกลือจัด เกลือจะจัดจริงๆมาจัดไปต่อครับทุกคนเปิด เปิด เปิดหัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ GM ลุงหัวร้อนนะปุ๊บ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 เข้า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  มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งว่องไวซะด้วยไปกันต่อครับมาต้องพูดคำว่า999นะ9 9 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 กะอึกกะอึกกะอักไปต่อครับผมท่านผู้ชมมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ9 9 9 9 9 9 9 คือ โอ้โหเรียบร้อยไปต่อครับไปต่อครับไปให้สุดเลยอย่างเงี้ยสุดเลยสุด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 ไม่ออกขออีกสักตัวได้ไหม ขออีกสักตัวได้ไหมจัดไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ9 9 9 9 9 9 9โอ้โห สวยแล้วฮะท่านผู้ชมไปต่อฮะ มาเปิด เปิด 9นะ โอ้โหออกยากจริงเนี่ยมันเผาผ่านเงินชัดๆเลยเปิด9เปิด เปิด9เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ 4,100 รูบี้ครับผมได้กบ9ดาว1ตัวครับความหวังพังทลายในการทำ9ดาวแม็ก <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อ EP ต่อไปเราก็จะมาเปิดอย่างนี้แหละเพื่อที่จะปั้นทีมของเราต่อไปนะฮะสรุปแล้วเติม 6,000 บาทได้กบ9ดาว1ตัวครับท่านผู้ชมโอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye ครับ